สวยตัน
อ๋อ สวย
สวย
โอเค
โอ้ย เอา
<laughs>
เอา ไอเพนโดดไม่ตายไงพอไม่ลืมตาลืมหูดูว่ามันถึกขนาดไหนตัวนี้เอ้า
โอ้ยได้คิว
เฮ้ย ไงกูสวน
เอาเอาเอา
ตานี้กูออกแทงได้ไหมมึงดูดิเฮียแต่ละตัวนะแม่งเอ้ย เดี๋ยวกูนี่ก่อนเลย
หึ
แต่กูออกชิ้นแรกเป็น อ่ะง่ายคือกูได้ทารอนปั๊บอะกูจะออกชิ้นแรกเป็นก่อสะท้อนชิ้นสอง เอ่อกันเวท เอา เอา เอาเน็ตพึ่งมาเหรอ ฮะ
<laughs>
คืออะไรอะนะ
พุ่งมาแล้วก็ยืนนิ่งหน้าป้อมอะไรก็
ทำทำไม แล้วเพื่อนสั่งโจมตีนะครับจังหวะนี้ เอ้ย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 มันใส่กูแล้วไหนพวกมึงอยู่ไหนอะ กูรอให้สุดๆละ
แอมค่ามิง
ตาย สวย ถึงกูเสียฟิกเกอร์ไปอันหนึ่งก็เถอะ แต่ได้คิวก็คุ้มอยู่
ตัวละตัวละ
แต่ถ้าเมื่อกี้กูไม่ได้คิวคือไม่คุ้มนะ รู้สึกเสียหาย ไปมาแล้วใส่กูอีกแล้วไอ้เต้น มันจะเอานกกูเต้น ไปยืนข้างๆกูหน่อยกูจะเอานก
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมันก็โผล่ และตอนนี้มันกลัวกูแล้วไง
เราบ้างอ่า
อ่านี่ไง
โดนแท็กคีไปสิ
ขวัญใจคนเล่นเมดเนี่ยมึงไม่เข้าใจไง สวยตัน
อ๋อ สวย
สวย
โอเค
เปลี่ยนตาย เต้น
อ๋อ ชิบหายละ ไม่
พระเอกมาจนโอ้ยเฮียมันปาออกไปแล้วอะตันไปแล้วแต่มันปาออกไปแล้วอะเพื่อน
เออ
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเข้าใจไหมเราไม่สามารถหยุดมันได้ไหมเพื่อน เราต้องทำใจและยอมรับนะ
แต่เดี๋ยวต้องอยู่ในเมืองคมเอา
เวลาเพื่อนตายต้องมีคำคมไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ๊ย เฮ้ย
เอาอุ้ยไม่โดน
อ๋อถ้าโดนนะ
สเตอร์ ยกขวา เดี๋ยวเรากูมีตาเปิดตาก่อน
มาแล้ว ขามัน โอ้ไม่ได้ไปเติ้ล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนกำลังมาเอ้า แล้วเสียมึงไปอย่างงี้ ทาร่าบอกทาร่ารอนะครับทาร่ารอท่ารอฮายาเตะ นี่ไง เอาเอาเอา เดี๋ยวมึงรอกูได้กอดสะท้อนก่อนแล้วมึงจะร้องเอ้ยเอ้ย skill เอ้าว้าวว้าว
กูไปเปิดตาเลยควาย ตายซะ อืม
มึงว่า อืมโอเคเพนกลาง ตามไป
ป้อมป้อมเอาป้อม ไอ้พิมพ์
มันได้อยู่แล้วไงน้อง เลยกูบอกให้ตามไป
ไอ้ชิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูไปละ เดี๋ยวพี่มาใหม่ เฮ้ยแล้วตีไปทีหนึ่งกดตีย้ำๆไม่เจอมันเลยนะ ข้างบนโดนลุมตายไปหนึ่ง เอา
อ้าว
เปรี้ยวเหรอฮะ เฮ้ยเคนมา
โอ้รอดหายละ
เรียบร้อยตาย
โอ
กูฟิกไม่ทัน
้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เออเอาไอ้เหี้ยไปเจอแรด โอ้ยเอาฟอเรนว่ะ
ครับ
ทันไหม เคนอยู่บน
ไม่ได้ไม่ได้
มึงทำตัวเองให้ถึกๆกว่านี้ดิ
ใจเย็นสิ กูไปเล่นควายเหมือนเดิมนะ
แต่กูออกฟอร์แฮมเมอร์ได้เสร็จปั๊บกูจะออกกอสะท้อนต่อเลย เอาแม่งถึกๆตาเนี่ย แล้วเข้าหลังในจังหวะนี้แวนฉายเดียวนะครับ โอ้ย เอา
<laughs>
เอา ไอเพนโดดไม่ตายไงพอไม่ลืมตาลืมหูดูว่ามันถึกขนาดไหนตัวนี้ เอา
โอ้ยได้คิว
เฮ้ย ไงกูสวน
เอาเอาเอา
เอางงงงไปไก่ตาแตกเลยเต้นว่ากูรอดได้ยังไง
เอาหวย
แล้วเมื่อกี้กูจั่วโดนสตันแน่เลยฮายาเตะแม่งยืนมองหน้ากูเลย
เอาล่ะหนูกูดูกูดูมึงสตันพอดี
<laughs> มีอะไรอ่ะกูจ่ายไปแล้วจ่ายกับปานไป
เอ็นใจโชคเนี่ย
ไอ้โชคก็คือความสามารถไอ้น้อง
ใช่เหรอ
เออถ้ากูโชคดีตลอดอย่างเงี้ย
เกม
กูถูกหวยตลอดอย่างเงี้ย
เกมฝีมือ
ฝีมืออะไรน้อง ตั้งแต่ที่กูได้โอกาสจั่วที่นี่ก็ไม่ใช่เกมฝีมือสำหรับกูละ ถ้ากูจั่วได้สตันทุกอันเนี้ยคือกูโชคดีจัดบอกเลยตัวโคตรโกง ไม่ไงดักเรียบร้อยตาย
อีตัว
แล้วมันหนืดไง โอ้ยใครฟิกวะ
ทำไมเอาฟิกมาเหรออ๋อ
อ๋อ อ๋อ
เขาเล่น
อ๋อ มันอยากจะฆ่ากูจังวะ ไอ้เหี้ยทุกคนจะฆ่ากูแต่ฟอร์เรนโดนกูสเต็ปเอลแบบ ยกซ้ายทีเดียวแบบหลุดเลยอันตีไม่โดน เพจมันไม่ได้ดูของเนี่ยว่ากูออกอะไรเนี่ยไอ้เพน มึงโดดเต็มเต็มกูก็ไม่ตายหรอกเพื่อน กูให้โดดสองรอบเลย
กินต่อไปมันจะออกอะไร
ออก ก่อนสะท้อน เรากันเวทแล้วเราต้องมีการกายภาพไงเพื่อน
อ่าต่อไปก็
damage สอง damage สองชิ้นก็พอแล้วเดี๋ยวกูออกเคียวด้วยอันสุดท้ายอะไม่ออกแม่งหรอกเกิด
ไปล็อกชิวเอาต่อเลยล็อกชิว
โห ทำเพื่ออะไรเนี่ย กูจะให้ยืด
เราต้องมีเยอะๆแล้วก็กดแม่งเลย กินนาน
<laughs> เข้าท่าอยู่นะแต่ไม่เอาดีกว่า ปลาใส่มัน ย้อนเหรอย้อนเหรอเก่งจริงมึงมาย้อนใกล้ๆกูนี่ เฮ้ยโดดมาหลังเพื่อนกูคอแหก มึงดูเลือดกูลดไหม
ๆไอ้เหี้ยมันถึงกับพอกับพวกพวกกูเลย
<laughs> กูถือกูมึงไปไหนไอ้เต้นโอ้
ไอ้เหี้ย
กูตัดสินใจออกดาบแดงดีกว่า
เฮ้ยไอ้ฟอร์เรนมามึงไหวปะ
ออกออกดูดเลือด ขอแค่มันไม่ได้ขี่คอกูก่อนยังไงก็ไหวไหมเพื่อน บ้าน แล้วกูจบเหมือนกันมึงไม่มากูก็จบ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
แค่นั้น มึงไม่กลับกูก็จบ กูสายวัดอยู่แล้วอ่ะมึงคิดว่ากูกับมึงใครจบไวกว่ากันนะฮายาเตะ ไอ้เหี้ยได้วิ่งตามไม่รู้เรื่อง มานี่มา
เนี่ยเหรอ
เอาเคน เอาแล้วคว้างมาจะป๊าบตรงวับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยเหี้ย
เอาแล้วแล้วจะมาใส่กูแล้วโดนเพื่อนกูตอกหน้าหันไปเรียบร้อยตาย นี่ก็โดนเพื่อนกู คอเคลียร์ โดนเพื่อนกูคลอเคลียร์ โอ้ไม่ตายซะงั้น
เฮ้ย
แทงป้อมอยู่เพื่อนเอา
นี่ไง
กูแทงบ่อไม่ได้นะ ป้อมมันแทงได้อยู่ เอ้ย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  <laughs> กูคิดว่ากูจะโดน ถล่มทลายตั้งแต่ต้นเกมซะแล้ว แต่มันก็โดนจริงอะพอ late game อะ แต่เป็นเพราะว่าการดับของอันชันฉลาดของกูไง กลายเป็นลมครับแล้วทีนี้ไฮยาเตะเข้ามาหมุนหมุนใส่กูโดนเพื่อนกูต่ออีกโอ้โห แม่งเป็นคนที่มีแต่คนรักไอ้เหี้ยกูอะ
やっぱ歌ってても意識してても自分で聞いててもわからないからしっかりと教えて。